สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆนะคะ จะมาเรียนรู้ วิธีล้างมือ 7 ขั้นตอนกันนะคะ เด็กๆลืมหรือยังที่ครูแหววบอกเด็กๆว่าก่อนเด็กออกจากบ้านเด็กๆต้องใส่อะไรคะ ใช่แล้วค่ะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะ แล้วเด็กๆต้อง ล้างมือบ่อยๆด้วย ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะคุณครูแหววจะมาแนะนำวิธีล้างมือ 7 ขั้นตอนให้เด็กๆได้รู้จักนะคะ
สนุกกับขั้นตอนการล้างมือ มาล้างมือกันนะคะเด็กๆ ตามภาพสัตว์ต่างๆ ขั้นตอนที่ 1 ปลาว่ายน้ำ นำฝ่ามือถูกัน ขั้นตอนที่ 2 เต่าถอดกระดอง ฝ่ามือถูหลังมือ และนิ้วถูซอกมือ ขั้นตอนที่ 3 หนวดปลาหมึก ฝ่ามือถูฝ่ามือ ซอกนิ้วถูซอกนิ้ว ขั้นตอนที่ 4 หอยมุดดิน หลังนิ้วมือถูฝ่ามือ ขั้นตอนที่ 5 นกโบยบิน ถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบด้วยฝ่ามือ ขั้นตอนที่ 6 งูฉกใบไม้ ปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือ ขั้นตอนที่ 7 หมาป่าออกจากโพรง ถูรอบรอบข้อมือ อย่าลืมล้างมือกันบ่อยๆนะคะ เพื่อสุขอนามัยที่ดีของเด็กๆ
เด็กๆอย่าลืมฝึกล้างมือบ่อยๆนะคะ มี 7 ขั้นตอนด้วยกันนะ แล้วเด็กๆจะปลอดภัยปลอดโรคค่ะ บ๊ายบายค่ะ